สวัสดีครับ วันนี้ผมจะตำถั่วกินตอนค่ำครับเพื่อนๆ อันนี้ตำตั้งแต่ยังไม่มืดเนาะเพื่อน เรารีบตำนิดหนึ่งวันนี้ เดี๋ยวเราเริ่มตำกันเลยเนาะ วันนี้ไม่มีมะนาวเพื่อน หาไม่ได้ ใส่เทียมไปก่อน โอ้ มองเห็นหรือเปล่าเนาะ มืดมืดเนาะ ใส่พริกก่อน ใส่พริกลงไปก่อนประมาณสองเม็ดเพื่อน สามเม็ด พอพอเดี๋ยวเผ็ด <laughs> บอกเจ้าของมาพอแล้วเผ็ด เดี๋ยวจะตำก่อน โอ้ มองไม่เห็นเลยเพื่อนมืดนิดหนึ่งเนาะ รู้สึกว่าจะมืดนิดหนึ่ง ใส่พริกกับกระเทียมไปแล้วตำก่อน โอ้ ชาวบ้านตกใจหมดตำอะไรดังจัง โอ้ <laughs> ทำแรงเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องใส่ นี่เราต้องใส่ ถั่วก่อนเนอะเพื่อน หักถั่วใส่เข้าไปเลย ต้องตำถั่วให้ละเอียดก่อนเนาะ ให้แตกก่อนไม่ใช่ให้ละเอียด ตำถั่วให้แตกก่อนเดี๋ยว ครกก็ดำนิดนึงมืดนิดนึงเนาะสากก็ดำนิดนึง มืดมืด มองไปแล้วดำดำมืดมืดนิดนึง แต่ตอนนี้ยังสว่างอยู่ยังไม่มืดนะเพื่อน ตำตอนสว่างวันนี้ วันนั้นไลฟ์สดตำตอนมืดเพื่อนตำตอนค่ำเนาะตำตอนดึกวันนั้น วันนี้ก็ สว่างนิดนึงเนาะ โอ้มองไม่เห็นเลยเพื่อนมืดเนาะ นี่เราต้องเอาสากออกก่อน เดี๋ยวมองไม่เห็น มืดมากเลยเพื่อนมองไม่เห็น <laughs> เราใส่ถั่วไปก่อนเนาะ เดี๋ยวตำเยอะนิดหนึ่งเดี๋ยวตำอร่อยเดี๋ยวกินไม่พอเนาะคนตำตำอร่อย คนตำไม่ใช่ธรรมดาหรือตำอร่อยด้วย เดี๋ยวกินไม่พอ เดี๋ยวกินไม่อิ่มเนาะเดี๋ยวต้องตำอีกรอบหนึ่งโอ้ตำหลายรอบ เดี๋ยวต้องตำหลายรอบเดี๋ยวเหนื่อย บางทีบางทีเนาะ อยู่ๆดึกๆก็หิวกิน ลุกมาตำแต่มืดเนาะต้องตำตอนมืดๆเนาะบางทีเนาะ หิวตอนดึกก็มี ตำตอนดึกก็มี อันนี้ตำตอนสว่างๆนิดนึง ยังไม่ทันได้มืดเนาะตำก่อน อ่ะ ใส่ประมาณสิบลูกเพื่อนวันนี้จะตำประมาณสิบลูกเนาะ ไม่รู้กินอิ่มหรือเปล่านี่ ขี้เกียจตำอีกรอบหนึ่งจังเลย เดี๋ยวกลัวคนกินกินไม่อิ่มต้องตำอีกรอบหนึ่ง คนตำตำอร่อยเกินไป ติดใจก็เลยอยากกินอีกรอบหนึ่ง โอ้ ครกก็ดำๆนิดหนึ่งเด้อสากก็ดำๆอาจจะมืดนิดนึง มองไปมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เดี๋ยวเรา หักถั่วใส่เนาะไม่ได้ใช้มีดเนาะเพื่อนวันนี้ใช้ถุใช้มือหักหักไป เพราะถั่วจะเป็นถั่วใหม่ๆเนาะเก็บมาใหม่ๆวันนี้ไม่มีถั่วลายเด้อเพื่อนนี่ มีแต่ถั่วฝักยาวแบบนี้เนาะไม่มีถั่วลายถั่วลาย ถั่วลายหน้าหน้าแล้งมันจะแข็งนิดนึงเนาะกินได้เฉพาะหน้าหนาวถั่วลาย ไม่ค่อยมีน้ำรสก็เลยแข็งแข็งก็เลยใช้ไม่ได้ก็เลยใช้ถั่วไม่ลายเนาะ ใช้ถั่วเขียวๆนี่แหละธรรมดา ถั่วลายทหารไม่มีเพื่อน จะแข็งเนาะ ช่วงหน้าร้อนจะแข็งนิดนึงน้ำไม่พอ ก็เลยใช้ถั่วฝักยาวเหมือนเดิมอีกแล้ววันนี้ ใช้ถั่วฝักยาว อืม หักไปหักมายังไม่ทันได้ตำกินก่อนนี้ กินทั้ง แบบนี้ก่อน <laughs> ยังไม่ทันได้ตำหิวกินก่อนแล้ว กินทั้งสดๆก่อนยังไม่ได้ตำ <laughs> มันจะอิ่มก่อน จะกินทั้งยาวๆไม่อยากตำ คนรอกินตำก็รอรอ คนตำทำไมตำช้าจังมัวแต่พูด <laughs> เดี๋ยวตำก่อนเพื่อน โอ้ให้เต็มครกจังนี่จะตำแตกไหมนี่ โอ้ <laughs> ไม่มืดจังเลย เจ้าของตำมืดๆอย่างนี้เหรอ ไม่ชอบตำมืดๆจัง วันนี้ตำตอนสว่างสว่างนิดหนึ่ง เปิดไฟแล้วยังไม่หายมืดอีก บางคนก็เปิดไฟ ผมมืดขนาดไหนก็ตำได้เพื่อน ตำได้ทั้งมืดทั้งสว่างนี่แหละ ตำมั่วซั่วยังตำได้เลย ตำถูกเพื่อนเห็นไหม ตำถูกโอ้โน่โน่โน่อะไรหล่น ได้ตะลิ้ว โอ้ ไปตำมาอะไรหล่นหมด ตำแรงเกิน <laughs> ตำไปตำมามัน สะใจ เออเออ อืม ตำไปตำมาแรงเกิน โอ้ เทียมก็กระเด็นไปพอกระเทียมไม่รู้จะวิ่งไปตามหากระเทียมที่ไหนเนาะลอยไปถึงไหนไม่รู้ <laughs> พริกก็ไปพอพริกทีนี้ เทียมกระโดดไปถึงไหนแล้วไม่รู้ วิ่งตามหากระเทียมก่อน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไม่ดังจังแตกครกหมด โอ้มัวแต่ตามลืมใส่เครื่อง อืม ตำไปตำมาลืมใส่เครื่องจะใส่น้ำปลาร้าก่อน ขาดไม่ได้เลยน้ำปลาร้า ตำมืดมืดเนาะโอ้ใครจะมองเห็นแบบนี้ ไม่มีคนมองเห็นหรอกมืดขนาดนี้ ตำให้ใครดูหรือไม่ให้ใครดูนี่ตำมืดอย่างนี้ โอ้ <laughs> ตำต้นสว่างแต่ตรงนี้มันมืดเพื่อน ถ้าคนตั้งใจมองก็จะเห็นนิดนึงถ้าคนอยากเห็น <laughs> โอ้ คนตำตำอร่อยใส่กินไม่พอหรอกนี่ ต้องตำสองรอบสามรอบคืนหนึ่ง บางทีตอนกลางคืนก็หิวกินลุกมาขึ้นมาตำอีกโอ้เหนื่อยก็เหนื่อย เดี๋ยวใส่ผงนัวก่อนนิดนึงโอ้พูดภาษาอีสานอีกผงนัว พูดภาษาเขมรก็ได้ผง ผงปรุงรสนี่แหละ ไม่ต้องบอกว่ายี่ห้ออะไรเด้อเพื่อนนี่เดี๋ยวก็เห็นเองเนาะ โอ้ถูกใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวอร่อยเกินไป ใส่เยอะเกินอร่อยเกิน โอ้มองเห็นหรือเปล่าแล้วนี่ ตั้งแต่ตำมายังไม่ได้เห็น หมดแต่ตำเห็นแต่สากครกไม่เห็นข้างในครกเลย เห็นแต่สากดำๆนี่แหละมองไม่เห็นแล้วดำเกิน โอ้เกือบเสร็จแล้วเพื่อน โอ้น้ำเยอะจังเลย เดี๋ยวใส่น้ำตาลนิดหน่อย นั่นลืมเอาช้อนมาหรือเปล่านี่เอามาอยู่ ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อย โอ้เกือบจะเกินเวลาแล้วนี่ เสร็จแล้วเพื่อนเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วโอ้โห เสร็จแล้วเสร็จแล้ว มองไม่เห็นอะไรทั้งนั้น อืมอร่อยแล้ว เดี๋ยวขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนยาวเกินไปแล้ว ยังไม่ได้เห็นเลยว่าตำได้อร่อยไหม เดี๋ยวหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่เพื่อนนี่นี่ เทเลยเทแบบนี้แหละ เทคว่ำครกแบบนี้ นี่ แบบนี้แหละ ง่ายๆเนาะ อืมอร่อย อร่อยแต่เจ้าของหรือเปล่าไม่รู้คนอื่นจะอร่อยด้วยหรือเปล่าไม่รู้ ได้ตามให้ใครกินแล้วตามกินเอง <laughs> เสร็จแล้วเพื่อน พอแล้วเนาะยาวเกินไปคลิปยาวเกินไปเนาะ